พระองค์พยายามกันพวกเราไม่ให้สร้างกรรมที่เป็นอกุศลเห็นไหมด้วยผัสสะของเราเองรองค์จึงบอกผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมอยากสร้างกรรมดีก็สร้างผัสสะที่ดีสัมผัสด,ดีๆฟังดีๆนะได้กลิ่นดีๆนะทุกอย่างอายตนะนะสัมผัสในสิ่งที่ประเสริฐหมดนี่นั้นเราสร้างกรรมได้ นวกรรมกรรมใหม่คือภัสษะในปัจจุบันกายนี้คือกรรมเก่าของเธอแกไม่ได้ละอันนี้กรรมเก่าสมัยเราอาจจะเป็นเทวดาเพิ่งตายมาก่อนตายกำลังนึกคิดเรื่องอะไรคิดพัวลงมาเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์นี้กายนี้เป็นกรรมเก่าสมัยเมื่อชาติที่แล้วของเราที่เป็นเทวดาหลังจากตายมา กรรมใหม่ที่จะสร้างคือสัมผัสหรือผัสสะใหม่ณนปะัจจุบันเป็นนวกรรมคือกรรมใหม่ปุราณกรรมคือกรรมเก่านี่คือเรื่องระบบของกรรมและพระองค์ยังอธิบายเรื่องกรรมอีกว่ากรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชนะเมล็ดพืช ตันหาคือย่างในพืชความสดของเมล็ดพืชคือความอยากอาวิชาเพราะอาวิชาเป็นเครื่องกั้นของสัตนงังคือผู้ยึดติดมีตันหาความอยากเป็นเครื่องผูกธาตุอันสามวิญญาณไปตั้งอยู่เรากําลังคิดพยาบาทเป็นาธาตุอันสามวิญญาณไปตั้งอยู่คือจิตเราไปรู้ไปคิด กามาพระโวเกิดขึ้นกามาพบเกิดขึ้นกามาพบแบ่งเป็นนรกกรํมเดชานเปลตวยิสัยมนุษย์เทวดากามาพบแบ่งเป็นอีกห้าชั้นลงไปอีกเห็นไหมถ้าธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่รูปปาพระโวเกิดขึ้นรูปปาพบเกิดขึ้นธาตุปานกลางมีอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ทำสมาธิชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่4อารมณ์ของเขานั้นเป็นธาตุปานกลางตายไปเขาจะไปเป็นพรหมกายิกานาังเทวานางังอาภัสละสุภกินหาเวหภละธาตุปราณีตนะธาตุปราณีตวิญ,ญญาณไปตั้งอยู่อารูปประพบเกิดขึ้นพบสามเกิดด้วยเหตุอย่างนี้ นะอาศัยกรรมที่วิญญาณไปตั้งจเจริญงอกงามมาได้พบนี้แล้วได้อัตตาอัตาภาพในนั้นแล้วนั้นผู้ยึดติดเปลี่ยนอัตาภาพไปเรื่อยๆวันนี้เป็นมนุษย์ชาติที่แล้วเป็นเทวดามาตายมาเป็นมนุษย์มนุษย์ทําให้ดีลงไปเป็นเดรัจฉานเดรัจฉานซ้ําอยู่สักล้านสองล้านปีกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่หรือไปเป็นเทวดา ก็วนไปวนมากันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเวลาได้พบที่ดีโยมก็สุขสบายเวลาตายไปก็ลืมตกไปนรกก็ทุกข์ไม่เอาแล้วทุกข์ไม่เอาอีกแล้วนะพอตายจากสันนรกลืมอีกมา,มาเป็นมนุษย์ทําชั่วต่ออีกนะเพราะไม่ได้สดับในธรรมะของอริยะดังนั้นถ้าโยมได้สดับในธรรมะของอริยะคือพระศาสดาโยมก็จะเห็นภาพรวมของชีวิตที่เกิดมา พอเห็นภาพรวมของชีวิตที่เกิดมาโยมก็จะเลือกได้ว่าโยมจะเดินยังไงจะใช้ชีวิตยังไงจะใช้ชีวิตให้ข้างหน้าไปอยู่ข้างล่างหรือข้างหน้าไปอยู่ข้างบนชีวิตนี้เลือกได้นะและถ้าเรารู้ธรรมะพระศาสดาแล้วเราเลือกเกิดได้โยมอาจจะเคยได้ยินว่าเราเลือกเกิดไม่ได้นั่นคือปุถุชนนะเลือกเกิดไม่ได้ แต่พระองค์บอกเลยโสดาบันเนี่ยเลือกเกิดได้โสดาบันที่ไปเกิดอยู่เทวดาจะเลือกเกิดในคันมันดาได้ว่าอยากจะมาเกิดในตระกูลกษัตริย์มหาสาลพระมหาสาลข้าบดีมหาสารเลือกได้หมดชีวิตเลือกเกิดได้เห็นไหมถ้าเราไปฟังคำของคนเขาเราก็จะคิดว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้นะ วันนี้เรามีธรรมะพระศาสดาเราเราเลือกได้ถ้าเราสร้างกรรมที่เหตุปัจจัยจะได้ปลายทางคือความเป็นกษัตริย์มหาศาลเราก็จะได้